ไม่ใช่นำเสนอแต่เรื่องทนายตั้มทนายตั้มหลายๆคนบอกเบื่อแล้วมันสังคมไม่ได้ประโยชน์อะสมัยก่อนก็ลุงพลป้าแตนลุงพลป้าแตน นะครับผมเคยถามบกข่าวเพื่อนผมก็ถามว่าทำไมนำเสนอข่าวลุงพลป้าแตนเพราะอะไรเป็นละคร ทำเป็นตอนๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นเดือนเลยนำเสนอข่าวใช้พื้นที่สื่อเนี่ย นำเสนอข่าวพวกเนี้ยถามประชาชนได้ประโยชน์แล้วไหมเพราะประชาชนไม่ค่อยดูละครเพราะมาดูข่าวที่เป็นละครสนุกกว่ามันคล้ายๆว่ามันมันใกล้เคียงกับความจริงอาจจะแต่งเติมบ้างเพิ่มตัวละครเข้ามาเรื่อยๆ พอหมดมุกไม่รู้อะไรเล่นก็ไปอ่าสัมภาษณ์คนนั้นสัมภาษณ์คนนี้มันก็จะมีอ่าต่อข่าวไปเรื่อยๆคนชอบ ยอดวิวยอดไลค์ก็เยอะสังเกตเนี่ย นะครับนะเห็นเกตคนจัดรายการอะไรทางอ่าโซเชียลทางทางทีวีนะ พอพูดถึงเรื่องทนายตั้มเนี่ยแล้วตัวละครเพิ่มเดี๋ยวคนนี้เข้ามาคุณนุคุณแจ็คคุณอะไรต่างๆนะคนก็อยากจะติดตามเหมือนดูละครเพราะคนไทยชอบละคร ละครเนี่ยมันเรตติ้งดีกว่าข่าวแต่ช่วงหลังๆละครก็ไม่ค่อยดีแล้วมันมันหมดมุกไง ไม่ค่อยมีอะไรมาทำเล่นเพราะนั้นก็เปลี่ยนใหม่ทำข่าวเป็นละคร พอข่าวเป็นละครแล้วความจริงมันก็จะไม่ค่อยมีต้องมโนไปด้วย ทำพินัยกรรมปลอม วางแผนเอา จี พี เอส ไปติดรถ ลอบสังหารพาไปเขื่อนเชี่ยวหลานหลังจากนั้นสังหารเอาศพไปเผาแล้วฮุบสมบัติหมื่นล้านฟังแล้วไงวู้ นะฟังแล้วมันตื่นตื่นตื่นเต้น นะตอนนี้ก็บอกไปแล้วครับ นะมีคนใกล้ตัวทนายตั้มตอนนี้แปรพักจากขับรถ กลายเป็นซัดทอดทนายตั้มแล้วอ่านะครับนะมันก็จะอุ้ยมันตื่นเต้นนะ อุ้ยอย่างนี้ใกล้ถึงตัวทนายตั้มแล้วพยานหลักฐานใกล้ชัดแล้ว นะครับมันก็จะตื่นเต้นไปเรื่อยๆนะครับเหมือนสมัยคดีลุงพลป้าแตน เริ่มต้นก็มาเอาลุงพลเป็นผู้ต้องสงสัย ฆ่าน้องชมพู่เอาสักพักเอาลุงพลถูกใส่ร้ายอ่าเห็นนะโอ้โห ออกข่าวสักสามเดือน นะพื้นที่สื่อมวลชนมีแต่เรื่องลุงพลป้าแตนแรกๆก็เป็นผู้ต้องหา นะผู้ต้องสงสัย ทำร้ายน้องชมพู่ถึงแก่ความตายนานๆเข้ากลายเป็นฮีโร่ครับ คนก็พาออกรายการทีวีนะเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าร้องเพลงอะไรต่าง ไปกันใหญ่ครับ นะครับมีคนก็มาเกี่ยวข้องเยอะแยะหมอปลาบ้างคนนั้นคนนี้ใครตะใครโอ้โห มันเป็นละครอ่ะตอนนี้ก็ทนายตั้มนี่ก็มาเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ยยังไม่จบนะ นะครับนะจนกว่าจะส่งฟ้อง นี่ก็ฝากเนี่ยพอฝากที่สามเนี่ยเขาก็ส่งฟ้องแล้วก็คงจะไม่มีอะไรเล่นแล้ว นะพอเล่นทนายตั้มเสร็จก็มาเล่นทนายสายหยุด ทนายรณรงค์นะครับแล้วก็ทนายอาคมเล่นทนายเดชา ก็ไปร้องมันญาติทนายเดชา แล้วก็อะไรเนี่ยแจกของขวัญให้ทนายเดชามันก็จะมันก็จะมีเป็นพล็อตเรื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเอาสัญญา จ้างมาเปิดเผยเอาสัญญาค้ำประกันเอาสัญญาจ้าง อ่ามาเปิดเผยเอกสารซื้อรถมาเอาพินัยกรรมมาทำเป็นตอนตอน สุดท้ายไม่รู้ว่าจะต้องเก็บเงินหรือเปล่าเนี่ยเหมือนกับเก็บเก็บค่าเข้าชมต่อไปก็สร้างแพลตฟอร์มขึ้นมา แล้วก็บอกว่าใครอยากรู้ความจริงก็คนละสามร้อยหรือเปล่า นะครับนะความจริงราคาสามร้อยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลา พี่น้องประชาชนติดตามสื่ออะไรต่างๆต้องรู้ทันสื่อ นะครับต้องรู้ทันสื่อต้องรู้ทันเพราะฉะนั้นก็คดีทนายตั้มก็เหมือนกับคดีลุงพลป้าแตน นะครับจากผู้ต้องสงสัยกลายเป็นฮีโร่ นะเพราะสื่อก็ช่วยปั้นกันลุงพลกลายเป็นฮีโร่จนรวยเลยต่อมาลุงพลก็กลายเป็นผู้ต้องหาและสุดท้ายก็กลายเป็นจำเลยและสุดท้ายศาลชั้นต้นก็พิพากษาจำคุกไปยี่สิบปี ตอนนี้อยู่ระหว่างอุทธรณ์ก็ยังถือเป็นอ่าเป็นคนที่ศาลพิพากษามีความผิดแต่ยังมีสิทธิอุทธรณ์ นะครับนี่แหละครับก็คือสร้างหนังสร้างละครไปคดีแตงโมพี่เดชาก็รับผิดชอบ เริ่มต้นก็เนี่ยนะครับฆาตกรรมซ่อนเงื่อนมีดกรีดขา นะมีคนลอยอยู่ที่โรงแรม นั่นว่าเข้าไปตั้ง สามสี่ เดือนคดีแตงโมพี่เดชาในฐานะทนายความผู้ต้องผู้เสียหาย ถูกด่าเข้าข้างตำรวจ คดีแตงโมพี่เดถูกกล่าวหาเข้าข้างตำรวจ คดีทนายตั้มพี่เดถูกกล่าวหาเข้าข้างโจรบอกทนายตั้มเป็นโจรไปแล้วเพราะว่าเรามี สื่อมวลชนทำหน้าที่ศาลเตี้ยพิพากษาไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ไปหมด นะครับนะฮะสักครู่นะ ฟังพี่เดเนี่ยมันได้ความจริง แต่บางคนอาจจะไม่ชอบคดีแตงโมพี่เดถูกกล่าวหาเป็นสุนัขรับใช้ตำรวจทำหน้าที่เป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติชี้แจงแทนตำรวจหมดรู้ไปทุกเรื่อง นะครับจริงๆมันก็รู้ไปทุกเรื่องนะเพราะว่าก็ทำงานอยู่กับตำรวจมันจะไม่รู้ได้ไงล่ะ สมัยคดีแตงโมทำงานอยู่กับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง มันจะไม่รู้ได้ไงก็รู้ทุกเรื่องเพราะฉะนั้นมีความคืบหน้าตำรวจเขาก็ไม่อยากแถลง นะพอแถลงเขาเอาก็บอกว่าเอาความลับในสำนวนมาพูด แถลงไปแถลงมาตำรวจด่าตำรวจก็เป็นไงก็มีอะไรก็เล่าพี่เดพี่เดก็แถลงข่าวทุกวันก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นสุนัขรับใช้ตำรวจเข้าข้างตำรวจ พอคดีทนายตั้มก็ถูกกล่าวหาว่าเข้าข้างโจร <laughs> สุดท้ายสิ่งที่พี่เดนั้นเป็นความจริงหมด นะครับคือคดีแตงโมไม่มีอะไรนะครับ มีคนไปนั่งเรือหกคนเนี่ยนะครับลงในเรือ ห้าคน ไม่ตายตายคนหนึ่งก็คือแตงโมเสียชีวิตตกน้ำท้ายเรือเรื่องมีแค่นี้ เรื่องมีอยู่แค่นี้เนี่ยคดีแตงโมเนี่ย เหมือนกับทนายตั้มเนี่ยครับเป็นทนายความของ ลูกความ และก็ถูกกล่าวหาว่าหลอกเงินไปสามครั้งก็มีแค่นั้นไม่มีอะไรแต่ว่ามันมันไปเกี่ยวกับคนดังเพราะแตงโมเนี่ย นะครับเป็นดาราดัง นะครับพอตกไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดมีข้อสงสัยอะไรต่างเพราะเขาเป็นคนในวงการบันเทิงส่วนทนายตั้มเขาก็เป็นทนายเซเลบ ทนายชื่อดัง คนรู้จักเยอะเพราะนั้นสองคดีนี้ไม่มีอะไรหรอกครับไอคนที่ไอคนที่เป็นประเด็นเนี่ยคือคนหนึ่งเป็นดาราดัง อีกคนหนึ่งเป็นทนายดังเรื่องแค่นั้นมันมีแล้ว นะถ้ามีการฉ้อโกงทั่วไปไม่ดังขนาดนี้ละ นะครับที่มันดังเป็นข่าวทุกวันนี้เล่นเป็นละครนี่ก็เพราะอะไรทนายตั้มเป็นคนดังแตงโมเป็นคนดัง เรือก็มีอะไรก็ตกท้ายเรือไปก็ไปนั่งกินเหล้ากินไวน์กันกินกันหลายขวดหน่อยแล้วก็เสร็จแล้วก็ตกน้ำตายไป หลังจากนั้นแทนที่จะมีการแจ้งตำรวจทันทีก็ไปละ ก็ไม่ยอมแจ้งนะครับเก็บความลับไว้ผ่านไปอีกวันหนึ่ง นะครับสิบกว่าชั่วโมงถึงจะมีการแจ้งความก็เกิดความสงสัยกันไป คนในวงวงการบันเทิงก็ออกมาดารานักร้องศิลปินหมอเหมือทนายความทะแนะอะไรโอ้ยวิพากษ์วิจารณ์กันไปไง กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตสตอรี่ นะคุณแม่แตงโมก็มาจากไหนก็ไม่รู้บางคนบอกอ้าวคุณแม่ไม่เคยเลี้ยงแตงโมอ้าวคุณพ่อเสียชีวิตไปไปกันใหญ่เลยตัวละครใครตะใครสันตนงสันทนะอัจฉริยะเพื่อนผมหมอพรทิพย์ กู้ภัยมากันโอ้โห นะครับกลายเป็นละครบานเตไปหมดเลย พี่เดนี่ตอนนั้นเนี่ยครับจะเล่าให้ฟังนะเจ็ดสิบเจ็ดวันเนี่ย โอ้วันวันไม่ต้องทำมากินนะนักข่าวเต็มสำนักงานบางวันมีนักข่าวมารวมแล้วทั้งหมดหกสิบคนนะมานักสำนักงานน่ะ ต้องซื้อข้าวกล่องเลี้ยง นะครับแล้วพี่เดก็ถูกด่าถูกอะไรต่างๆ นะครับพี่เดก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องการกระทำโดยประมาท นะคุณอัจฉริยะก็บอกว่าเป็นฆาตกรรมซ่อนเงื่อนหลายๆคนก็ฆาตกรรมฆาตกรรม นะคุณหมอบางท่านก็บอกเป็นฆาตกรรม สุดท้ายคดีนี้คืออะไรประมาทตามที่พี่เดวิเคราะห์ และพี่เดอ่าก็เป็นทนายความมาเจ็ดสิบเจ็ดวันก็ถอนตัวมาสักพัก คุณแม่ไปจ้างคนอื่นสุดท้ายก็กลับมาหาพี่เดเพราะอะไรเพราะพี่เดเป็นคนที่รู้จริง และเป็นคนที่ตรงไปตรงมาไม่เคยโกหกคุณแม่ทุกวันนี้พี่เดก็กลายเป็นทนายของคดีแตงโมเหมือนเดิม นี่พี่เดเล่าให้ฟังเมื่อความจริงปรากฏไอ้คนที่ด่าพี่เดมาสามอ่าสามเดือนช่วงนั้นโดนด่าสามเดือนด่าทุกวัน พี่เดก็เข้าวัดพนมมือก็หลวงพ่อก็บอกว่าโยมเดชา การยอมทนเนี่ยเขาด่าเนี่ย เป็นการอภัยทานการให้อภัยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ผมก็ไปกราบหลวงพ่อ เนี่ยไปมาหลายวัดเลยบอกโยม นะถ้าเรามีคนด่าเยอะเนี่ยเหมือนเหมือนมีมารผจญนะเราถ้าเราผ่านมันไปได้ เราพิสูจน์ได้คุณงามความดีสุดท้าย พี่เดก็ผ่านพ้นมาได้นะครับอีกหลายคดีพี่เดผ่านพ้นมานี่เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นคดีทนายตั้มคดีอะไรต่างๆพวกนี้มันก็เป็นละครนะ นะตัวละครก็เพิ่มมาเรื่อยๆเริ่มตั้งแต่ทนายตั้ม ทนายตั้มมาเสร็จเมียทนายตั้มอ่ะพี่เมียคนขับรถคนใกล้ตัว